สวัสดีช่วงเช้าค่ะ ระหว่างรอพี่เป้เดินสนามนะคะ เมื่อคืนหยุดไลฟ์สดกระทันหันนะคะ พอดีว่าพี่เป้เจ็บคอนิดหน่อยนะคะ อย่าลืมแอด ID ไลน์กันเข้ามานะคะสำหรับใส่แอดด้านหน้าทุกครั้ง RKZ0958A ย้ำทุกครั้งเลยนะคะ ต้องใส่แอดด้านหน้าด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ ช่องทางติดต่อนะคะ สามารถแคปหน้าจอเป้ยางโทนพระเครื่องมีไลฟ์สด ทุกวัน2 ทุ่มตรงนะคะ จะมีวันไหนที่เราไม่ได้ไลฟ์สดก็คือมันกระทันหันจริง ๆ หรือว่าไม่สามารถกลับมาไลฟ์ได้จริง ๆนะคะ ฝากพี่ๆกด subscribe ทั้งหมดนะคะ จะไม่พลาดรายการนะคะ มีรายการพระเครื่องมากมายนะคะ วันนี้พี่เป้เดินสนามอยู่นี่เลยค่ะ หลวงพ่อสุดยังอยู่นะคะสำหรับปี 19 เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลง มีเหรียญอาร์มกรมตำรวจ1องค์1เหรียญด้วยกันนะคะ ท่านใดอยากเช่าบูชาสามารถทักมาได้เลยนะคะจำปีอาจารย์อิดยังอยู่นะคะ แล้วก็มีหลวงพ่อแดงอันนี้เป็นพัดจีนะคะ รุ่นแรกของอาจารย์อิดเหรียญดวง ดวงเศรษฐีหลวงปู่ศิลายังมีให้พี่ๆได้เช่าบูชาพร้อมกล่องเลยนะคะอย่าลืม